ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ผมนพนันท์ หนูเจริญ หรือว่าตี๋เมืองเอก ทีมงานลุงชาญใจดี นะครับ ผู้สมัครสจจังหวัดปทุมธานี นะครับ หมู่ที่สองและหมู่ที่สามของตำบลคลองสาม นะครับ ก็วันนี้นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการหาเสียง เลือกตั้ง นายกอบจจังหวัดปทุมธานีและสจในพื้นที่หรือสจเขต นะครับ วันนี้ก็ จะมีการเดินนะฮะที่ตลาดนัด พฤกษา สิบสอง นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะออก ไปเดินพบปะ นะครับ แล้วก็แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ที่หมู่บ้านพฤกษา สิบสอง ตลาดนัดตอนเช้า นะครับ ก็ตอนนี้รอความพร้อมของ ทีมงาน นะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้ ไปเดินพบปะไปทักทายกับทุกๆท่าน นะครับ หลังจากที่ได้เราได้เดินตามบ้าน ทุกๆหมู่บ้านทุกๆชุมชน ของในพื้นที่ในเขต อาจจะไม่ได้เจอไม่ได้พบปะไม่ได้พูดคุยกัน ก็ต้องหาโอกาสที่จะเป็นจุดศูนย์รวมก็คือตลาดนัดตอนเช้า หมู่บ้าน พฤกษา สิบสอง นะครับ ก็จะได้พบปะแล้วก็พูดคุยกันแนะนำตัวกัน นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเดิน แล้วก็วันนี้หลังจากเดินเสร็จนะฮะ ก็จะขึ้นรถ ประชาสัมพันธ์ เป็นรถประชาสัมพันธ์หาเสียง ก็จะขึ้นรถวนไปตามหมู่บ้านตามชุมชนต่างๆ วันนี้ก็จะวนให้ครบทุกหมู่บ้าน นะครับ ทั้งหมู่สองและก็หมู่หมู่สามด้วย นะส่วนพี่น้องสมาชิกท่านใดที่จะ ออกมาให้กำลังใจก็เรียนเชิญนะครับ ที่จะมาให้กำลังใจกันมาทักทายกันพูดคุยกันก็เรียนเชิญนะครับ อันนี้ก็แจ้ง กำหนด การเดินทาง กำหนดการหาเสียงเบื้องต้นนะฮะก็ทักทายกันนะครับ เป็นกำลังใจ นะครับ ให้กันตลอดเวลาหลายๆท่านก็ให้กำลังใจตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกมาโดยตลอด นะครับ ทุกๆกิจกรรม ทุกๆการทำงาน นะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ ก็ขอแรงใจ ขอความรักความเมตตาจากพี่น้องทุกๆท่าน นะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ก็จะเป็นวันเลือกตั้งนายก อบจจังหวัดปทุมธานี พร้อมกับสมาชิกสจ เขตสจในพื้นที่ นะครับ ก็เข้าคูหากาเบอร์หนึ่งนะครับ รับบัตรสองใบนะฮะ จะมีบัตรด้วยกันสองใบนะฮะ เลือกนายกหนึ่งใบก็กาเบอร์หนึ่ง เลือกสจเขตหนึ่งใบนะฮะ ก็กาเบอร์หนึ่งด้วยเช่นกัน ก็จะได้ไปทำงานเข้าไปทำงานรับใช้พี่น้องเหมือนเดิม นะครับ ตามที่พี่น้องนั้น ได้ รับทราบในรถประชาสัมพันธ์ตลอดระยะเวลา ที่ได้มีการ โฆษณาประชาสัมพันธ์หาเสียงกับ พี่น้องไว้ นะครับก็คงจะอยู่ในใจของพี่น้องแล้วว่าท่านจะเลือกใครก็ฝากไว้ด้วยนะฮะเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญใจดีเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะครับไม่มีผิดหวังกันอย่างแน่นอนรักกันเหมือนเดิมนะครับรักกันเหมือนเดิมนะฮะหลายท่านก็คงจะทราบและก็คงจะเห็นการทำงานของตัวกับผมนพนันท์หนูเจริญ หรือว่าตี๋เมืองเอกพร้อมกับทีมงานลุงชาญใจดีมาโดยตลอด นะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งที่ท่านเห็นก็เป็นสิ่งที่ท่านปรากฏอยู่ตามสื่อต่างๆอยู่แล้วนะฮะหลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับวันนี้ก็มาขอกำลังแรงใจนะฮะกับทุกท่าน แล้วก็บอกในเรื่องของการกำหนดการ ว่าเราจะทำอะไรในวันนี้เป็นวันสุดท้าย นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเบื้องต้นนะฮะ ตลอด ตลอดทั้งวันที่เราจะทำกันวันนี้นะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้รักกันเหมือนเดิมไม่ผิดหวังวันพรุ่งนี้เดินเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเลือกคนทำงานเลือกทีมงานลุงชาญใจดีผมนพนันท์หนูเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกเบอร์หนึ่งก็ฝากกับทุกท่านไว้ด้วยนะครับรักกันเหมือนเดิมนะครับโชคดีมีความสุขนะฮะขอบคุณครับ